พูดกี่ครั้งแล้ว พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นใครทหารไอ้เขียวแตกซะแล้ว แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
Sniff out the prey. Dinner is close. The hunt begins. Lead us to the morsels. Silent brutality. The hunt begins. Silent brutality. To the morsels. Dinner is close.
เฮ้ยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
To my will!
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เด็กๆไปน้อง
The hunt begins. The hunt begins. Silent brutality. Silent brutality. Dinner is close. The hunt begins. Sniff out the prey. Silent brutality. The hunt begins.
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
แม่มันจังหอมฉุย
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดเด็กๆไปน้อง
Shall make a fine blade. Your worst nightmares are upon you.
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
The hunt begins. Lead us to the
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
Smile.
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
Warrior of the light. Invisibility.
Payback's a bitch.
Dinner is close. Your worst nightmares are upon you. The hunt begins. Sniff out the prey.
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
Legend of Life. This is as far as you go. Out the prey. You have to pray.
You're it. Time to fly.
Beat us.
Stay here. Stay here. Tag, you're it. Stay here.
Begin.
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
อ้าวเฮ้ย ใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว อ้าวเฮ้ย แม่มันจะหอมเปล่า
นี่บ้าหรือเปล่า ฮะ
This is as far as you go.
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัด
ใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
Double tap.
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
เด็กๆไปน้องไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
Your bones shall make a fine blade.
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
นั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย